มันจะรู้สึกยังไงถ้าเกิดว่าตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าไม่มีใครอยู่เลย ไม่มีใครเลยจริงๆ แต่ในแง่ดีโลกทั้งโลกเป็นของคุณแล้ว เมื่อคุณเป็นผู้หญิงคนสุดท้ายบนโลก คนเดียวที่คุณสามารถคุยได้ด้วยก็คือเอเลี่ยน และเขาก็ไม่ได้เป็นของจริงด้วยซ้ำ เขาโดดเดี่ยวเหมือนฉัน เราทักทายกันตามปกติ และตอนนี้ฉันสามารถไปที่ร้านขายของไฮเทค มีของเยอะแยะเต็มไปหมด และไม่มีพนักงานขายแม้แต่คนเดียว และในที่สุด ฉันก็เลือกสมาร์ทโฟนที่แพงที่สุดได้ และก็เอามาใช้ได้ฟรีๆ ไม่มีใครที่จะเอาเงินไปให้อยู่แล้ว ฉันก็ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน ฉันสามารถทำให้ความฝันทั้งหมดเป็นจริงได้ ว้าวว้าวนี่คือหูฟังที่คราวก่อนที่ฉันมีเงินซื้อไม่พอ แต่ว่าตอนนี้ฉันเอามันมาใช้ได้แล้ว ฉันยังสามารถดูทีวีในร้านนี้ได้ด้วย การอยู่คนเดียวในร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นเรื่องที่ดีที่สุด เฮ้ทำไมพวกแกไม่ฟังฉัน ฮะ ตอนนี้ฉันเป็นคนสั่งแล้วนะ โอเค โอเค แล้วอุปกรณ์เสริมล่ะ ที่หนีบผมนี่ดีจัง ฉันทดลองใช้มันตรงนี้ได้เลย มีของอีกเยอะแยะมากมาย ร้านนี้ใหญ่มากๆ และของทั้งหมดก็เป็นของฉัน เพราะฉันเป็นคนเดียวในโลกใบนี้ ฉันจะแต่งตัวยังไงก็ได้ ชุดเจ้าหญิงนี่เหมาะเจาะมาก ราวกับว่าฉันกำลังอยู่ในเทพนิยายเลยอะ ว่าแต่ฉันทำอะไรได้อีกบ้างนะ มันช่างโดดเดี่ยวจริงๆ ที่สระว่ายน้ำ ฉันต้องไปดูที่ล็อกเกอร์ก่อนว่า มีอะไรที่น่าสนใจในนั้นบ้างหรือเปล่า มันว่างเปล่า อันนี้ก็ว่างเปล่าเหมือนกัน อันนี้ก็ล็อกอยู่ โอ้ว้าว นั่นอะไรน่ะ มันสวยงามมากๆ นี่คือสระว่ายน้ำ ไม่มีใครสักคน ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ฉันไม่ต้องทำตามกฎ ฉันไม่จำเป็นจะต้องสวมชุดว่ายน้ำหรือว่าหมวกว่ายน้ำ ฉันว่ายน้ำได้ในชุดของฉันเลย อิสรภาพ ฉันสามารถว่ายน้ำและเล่นสนุกไปเรื่อยอย่างที่ต้องการ ไม่มีใครมาคอยห้ามฉันโน่นนี่นั่น แต่มันก็เริ่มน่าเบื่อในไม่ช้า ก็ได้เวลาอะไรใหม่ๆทำแล้วละ ฉันสามารถเดินไปไหนมาไหนก็ได้ จะมีอะไรน่าสนใจไปกว่า การเดินไปไหนก็ได้ที่ถนนพาฉันไป โดยเฉพาะเมื่อโลกทั้งใบนี้เป็นของฉัน อ๋อว้าว มันอาจไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียว มีม้าตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ น่ารักจัง เฮ้ สวัสดี แต่ดูเหมือนว่าม้าตัวนี้จะไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่ ถ้าคุณต้องการความสนุกมากขึ้นคุณสามารถไปที่ร้านยิงปืนมันก็ไม่มีคนอยู่เหมือนกันและพร้อมให้คุณเล่นได้เต็มที่และยังไม่มีใครมาเก็บเงินคุณด้วยซึ่งนั่นก็หมายความว่าคุณสามารถสนุกได้ตลอดกาลเอากระสุนใส่ปืนของคุณแล้วลุยเลย ว้าวว้าวฉันเป็นมือปืนที่เยี่ยมที่สุด ต้องมานั่งเสียเวลาทำไม วันนี้ฉันจะเอาอะไรก็ได้ ซัดกระป๋องให้ร่วงให้หมดแล้วก็รับรางวัลที่ดีที่สุดอย่างตุ๊กตาหมี teddy bear ตัวใหญ่ตัวนี้ มันจะช่วยให้ฉันโดดเดี่ยวน้อยลงได้บ้าง มันไม่น่าเศร้าอีกต่อไปแล้วใช่ไหม ไม่หรอกมันยังน่าเศร้าอยู่ไม่มีใครมาแทนเพื่อนได้เราสนุกสนานกันมากๆแล้วตอนนี้เวลาที่ฉันมองดูที่รูปฉันอยากจะร้องไห้อะสิอะสิ ฉันคิดถึงพวกเขามากๆเลย ฉันจะได้เจอพวกเขาอีกไหมนะ นี่มันน่าเศร้าจริงๆ <laughs> ฉันทำได้แค่วาดภาพของพวกเขา บางทีอาจจะทำให้ฉันรู้สึกได้ใกล้ชิดกับพวกเขาอีกครั้ง โอ้ ฉันเป็นนักวาดภาพที่ไม่ได้เรื่องเลย ฉันน่าจะไปที่ร้านขายของเด็กนะ และรู้สึกเหมือนกลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง แค่ตอนนี้ไม่ต้องแก้ตัวอะไร วันนี้ของเล่นทั้งหมดจะเป็นของฉันตุ๊กตาพวกนี้นี่คือความฝันในวัยเด็กของฉันเลยและนี่น่ารักมากๆฉันเอาทุกอย่างมาเป็นของตัวเองได้ใช่ปะ มาดูกันสิว่ามีอะไรอีกที่นี่
หืม
อุ๊ยลูกหมาสุดน่ารักแล้วก็ลูกหมีตัวนี้ด้วยฉันน่าจะเอากาต้มน้ำนี้ไปด้วยดีกว่า
Hmm.
ฉันเคยฝันถึงเรื่องแบบนี้ตอนเด็กๆ ก็ว้าวเห็นกันอยู่ว่าเสื้อผ้านี้มันไม่ใช่ขนาดของฉัน แต่ตุ๊กตาสัตว์พวกเนี้ยใช่เลย ฉันไม่สนใจพวกมันไม่ได้แล้ว
อืม
มี teddy bear แล้วก็กระต่าย พวกมันนุ่มนิ่มมาก
อืม
ฉันอยากจะกอดพวกมันฉันจะหยิบทุกอย่างที่ฉันถือไหวไปด้วย การกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเป็นเรื่องมหัศจรรย์ใช่ไหม ว้าวว้าวเป้น่ารักมากๆเลย ฉันไม่เคยมีเป้แบบนี้มาก่อน ฉันก็เหนื่อยนิดหน่อยกับการช้อปปิ้ง การสนใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมบ้างมันก็ไม่ผิดอะไร ไม่มีใครอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เลยว้าวก็ต้องแน่ละฉันเป็นผู้หญิงคนสุดท้ายบนโลกนี่ ฉันจึงสามารถสนุกกับงานศิลปะได้อย่างสันโดษหรือแสร้งทำเป็นว่าฉันเป็นนักวิจารณ์ศิลปะ และพาผู้ชมในจินตนาการออกทัวร์นี่คือผลงานศิลปะสมัยใหม่ชิ้นเอกที่แท้จริง และนี่คือภาพวาดที่วิเศษอย่างแท้จริง ชิ้นนี้ก็มีใบไม้อยู่ในภาพมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้วนี่ก็น่าเบื่อเหมือนกัน เอาละเอาละฉันจะเอาอันที่ฉันชอบไปละกัน มันคงจะดูดีมากๆในห้องนอนของฉัน ฉันว่าฉันน่าจะเอาอันนี้ไปด้วย แล้วก็อันนั้น ฉันจะแขวนมันไว้ที่ห้องโถง และเพื่อให้พื้นที่ว่างในพิพิธภัณฑ์ไม่กวนใจใคร ฉันก็จะทิ้งภาพของดาราไว้ แต่มันไม่มีใครอยู่ที่นี่แล้วนี่ ยกเว้นฉันคนเดียว ฉันเหนื่อยแล้วกับการทำตัวเป็นนักประวัติศาสตร์ศิลปะ ก็คงได้เวลากลับไปเป็นตัวเองแล้วล่ะ สิ่งนั้นน่าจะดีกว่าเยอะ โอ้ว้าว เอาภาพถ่ายเพิ่มไปอีก จะไม่มีใครสังเกตเห็นว่าเคยมีภาพอยู่ตรงนี้ ร้านเสริมสวยคือจุดหมายต่อไปในรายการสิ่งที่ต้องทำของฉัน ก็ต้องแน่นอนว่ามันไม่มีใครอยู่เหมือนกัน แล้วนั่นก็ดีมากๆ ฉันก็จะได้ลองใช้ของทุกอย่าง ขนมนี่จังหวะเหมาะเจาะมาก ว้าว มีของที่น่าสนใจอยู่เยอะแยะเลยอะ
อืม
โอ้โห ดูขวดพวกนี้สิ น้ำยาสปาพวกนี้ทั้งหมดเป็นของฉัน ฉันเอาพวกมันไปใช้กับตัวของฉันได้ โดยไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียว มัดหน้าพวกนี้มีราคาแพงลิบลิ่วมากๆ แต่ฉันไม่ต้องจ่ายเงินเลย <laughs> น่าทึ่งที่สุด โลชั่นกับมาสฉันชอบพวกมันที่สุด ลองดูนี่สิ ดีจังที่มีร้านเสริมสวยทั้งร้านพร้อมให้คุณใช้งาน สบายจัง แทมโพลีนเหรอ มันสนุกสนานมากๆเสมอ
หืม
แล้วเรามีอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ช็อกโกแลตบาร์ โอ้ สวรรค์ที่เป็นไปได้ด้วยของหวาน นอกจากนี้มันยังไม่จำกัดแล้วทีอีกด้วย ก่อนที่ฉันจะเริ่มกระโดดบนแทมโพลีน ฉันต้องการขนมขบเคี้ยวนิดหน่อยก่อน ช็อกโกแลตบาร์กับน้ำอัดลมคือสิ่งที่ฉันต้องการ แล้วตอนนี้ฉันก็สนุกสนานได้แล้ว ไม่มีใครคอยมาพูดโน่นนี่นั่น หรือทำให้รำคาญใจเลย เยี่ยมที่สุด เยี่ยมที่สุด การตื่นขึ้นมาบนรถ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าคุณตัดสินใจที่จะนอนนอกบ้าน ที่โชว์รูมรถ โดยไม่มีใครอยู่ที่นี่ด้วย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคุณสามารถเลือกรถคันไหนก็ได้ที่คุณต้องการ
อืม
และรู้สึกเหมือนคุณเป็นนักขับแข่งรถที่คูลที่สุด บุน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  นี่เลยจะรถคู่ใจของฉัน สีนี้มันช่าง ว้าว จริงๆ การกินสลัดคนเดียว มันช่างน่าเศร้าจัง มันคงน่าจะสนุกสนานกว่านี้เนาะถ้าเกิดว่าได้กินกับเพื่อน เราเคยมาที่นี่ด้วยกัน เฮ้เธอคิดอะไรอยู่เนี่ยฮะตื่น <laughs> ฉันแค่ฝันกลางวันนะ ฉันสูญเสียการรับรู้ถึงความเป็นจริง มันดีมากๆที่มีผู้คนอยู่รอบๆตัวเรา โอ้ no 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 ฉันต้องตาฝาดไปแน่เลย มันไม่ค่อยสนุกสนานเท่าไหร่เลย กับการเป็นผู้หญิงคนสุดท้ายบนโลกใบนี้ ได้โปรดกลับมาเป็นเหมือนเดิมที ฉันไม่ต้องการอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ คุณชอบวิดีโอของเราเกี่ยวกับการเป็นคนสุดท้ายบนโลกใบนี้ไหม คุณอยากจะสัมผัสกับประสบการณ์แบบนี้บ้างไหมเอ่ย บอกเล่าให้เราฟังในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ กดไลค์วิดีโอนี้ Subscribe ช่องของเรา และให้แน่ใจว่าได้คลิกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้คุณไม่พลาดคลิปเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับสถานการณ์ที่น่าทึ่งบนช่อง Troom Troom แชล